เดี๋ยวไปเอา
สวัสดีครับ ช่องสิบัญญัติจัดไปเมื่อนี้ผมเดินทางมาบ้านโคกราม ตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผมเมื่อนี้กสิมา พาพี่พาน้องไม่พา มาชมอีกโคมหนึ่งครับผม เพิ่นว่าเป็นลูกซีไว้พะนะครับผม สวยงามมากตัวเนี้ยครับผมแต่ว่าสีกัด เอา
เบิ่งเอา
เบิ่งเอาครับผมพี่พอว่าเอาจะสัมภาษณ์เจ้าของงวดต่อไปครับผม เอาพอสวัสดีครับพอ
ครับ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 
อย่างก็
พอซ้ายพอซ้าย
พอไส้บ้านโคกรามเนาะพอเนาะ
ครับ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 
เอามื้อนี้อีพอว่ามีอยู่หนึ่งคนพะนะผม
เออครับ
เอาจัดให้ครับ ลูกเพิ่นเป็นตาฮักเลยครับผมเนี่ย เอาพอแม่เนี่ย ถือว่าโครงสร้างดีมากเนาะแม่เนาะ
ครับครับ
พอได้ลูกจักตัวแล้วงวดตัวเนี่ย
นี่ตัวแรกครับ
ตัวแรกเลยเตี้ย
ครับครับตัวแรกเลย แม่สาวเลี้ยงแต่อายุ8
ครับผม
เดือนเลี้ยงแม่มันเนี่ย
ตัวเนี้ย
ครับ
โอ้ครับผม
ปีที่2ปีที่3เนี่ยได้เลี้ยงลูกพร้อมเนี่ย
ครับผม ถือว่าสีกะบ่เข้มปานใดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมแต่ว่าโครงสร้างถือว่าดีมากครับผม
ครับครับครับ
เป็นลำแข้งลำขาช่วงหลังนี่คือใหญ่เลยครับผมกกหางก็ถือว่า
ไง
มาถึงดินเลย ปลายหางดิน ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เงี้ยพองวดตัวเนี้ย
150กว่าถึง60นี่ล่ะ
ครับผมก็ถือว่าสูงอยู่
160สูงอยู่ดอก160นี่เพียง
กับช่วงท้ายก็ถือว่า150ขึ้นเนาะพอเนาะ
ครับ
150อัพครับผม
ท่าใหญ่เลย
เอาพี่พอว่าถ่ายไงเอาให้เบิ่งกันครับผมกกหางก็ถือว่าใหญ่ครับผม
ครับครับ
งัวแม่เนี่ย
บ่มีแนวติ บ่มีขวัญติลึงก็ดีลึงก็ดี
ครับ เรื่องก็ดีพอนะครับผม
ครับ
ขาดแตะสีน้อยหนึ่งเนาะพอเนาะ
ขาดสี
ขาดสีครับผม
ยอมเอาผู้อยากเอาไปยอมเอาเลยเด้อ
<laughs> เอา
<laughs> สีนี่มันก็สุดแล้วล่ะหาใส่ได้คัดมาอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับผม บัดนี้ บอกถึงลูกบัดนี้พอ
ครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้ววะเนี่ย
2 เดือนเต็มพอดี
2 เดือนเต็ม
ครับ
โอ้ลูกนี่ถือว่า แม่กสิคงเสียน้ำนมดีเนาะพอเนาะ
ครับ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 
ลูก 2 เดือนเนี่ย ลูกเป็นตัวเพชรเมียเนาะพอเนาะ
ครับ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 
พอมันตัวใดพอ
ความลงซี่ไหวครับ
มีใบมีหยังอยู่ตัวพอ
มีเรียบร้อยเลย
ครับผมเอาอีพอว่ายืนยันว่ามีเรียบร้อย เอาลูกมันลูกซีไว้เนาะพอเนาะ
ครับครับครับ
เพชรเมียถือว่า แจ่มเลยลูกเนี่ย ถือว่า
เงาหางใส่ได้หมดตัวเนี้ย
ครับผม
ตัวตนก็มีตะไคร้พร้อมเลยยืนยันตะไคร้
ครับผม
มีพร้อมหมดเป็นเส้นตะไคร้เลยในตัวมัน
ถือว่าหนังย่นเลยเนาะพ่อเนาะอุ้ย
ครับโอ้ยยอดยอด ยอดมันดันไปสิเราวันนี้ได้แขก
ครับผมลูกยังงามเลยครับผมถ้ายืนมีมิติมี action ยัง ถ้าเป็น งวดสาวๆขึ้นหนึ่งเนาะพอเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นลูก CY ที่ มีการท่ายืนเพราะว่าลำแข้งลำขาช่วงหลังถือว่าใหญ่ครับผม ช่วงบั้นท้ายหลังนี่ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ เป็น CY อยู่แล้วครับผม
ที่ได้
ให้ท่ายืนที่ว่างดงาม
ลิงสุดยอดเลย
ครับหนังย่น
หนังยนต์ลิงกับพันเอา
เพิ่นว่าหนังหนาซาใหญ่เนาะพองัวพันเนี่ยเพราะว่าแม่พันธุกรรมอย่างใหญ่เลยครับผม
ครับครับ แม่มันให้ ครับ
แม่ถือว่าสุดยอดเลยครับผม
ยอดเบอร์หนึ่งเลยประกวดในที่สองหมดแล้ว
อันประกวดนี่เบ้าเรียนถือแล้วพอเนาะ
ไม่เห็นดอก
เดี๋ยวถือว่า
แต่เป็นนุ่มหน่อยปฏิวัติอย่าว่าเขาฟังนะ
เอา อันประกวดนี่เพิ่นบ่ได้ประกวดดอกครับผมขานี่แม่ใหญ่คือกันครับผม
เออ
ลูกอ่ะคงจะ ถือว่าขันพัฒนาการไปเป็นปีนี่งัว ตัวนี้ก็คงจะสวยงามมากครับผม เอาพอ เลี้ยงเปิดราคาสิบ่เปิดพอเฮ้ยที่ให้ผู้สนใจโทรทักเขามาผู้ใดสนใจ
โทษทักครับครับโทษทักเอา
เอาโทรทักเอาอีหลีพออีพอว่าแตะกอนอยู่ดอกว่า
คือส้ม โทษเอา อ่า
คันผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาต่อ
อ่า
ให้โทรถามอีพอมาอีกที่หนึ่ง
เออ ครับ
เบอร์โทรพอ
082
082
741
741
0209
0209พ่อชายบ้านโนน
พ่อชายจันปานก็เลย
พ่อชายจันปานบ้านโคกล่ามเนาะพอเนาะ
บ้านโคล่ามขัวไร่ขัวไร่ขัวไร่
ครับผม ตำบลโคไร่เฮานี่แหล้วครับผม ถือว่าแม่ เด็ดครับผมโครงสร้างใหญ่ใหญ่เนี้ยแล้วก็สูงมากครับผมงัวตัวแม่ตัวเนี้ย ช่วงบั้นท้ายถือว่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม เอาไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ